มาแล้วครับ เก็บบักอือครับมื้อนี้ เก็บแล้ว เสร็จมาหลายกองแล้ว
ഫെബിനെ നീ അന്താരാഷ്ട്ര കളക്ടറായോ?
ฝนก็สิตกฝนดีครับ
രാജ്യന്മാരെ കളക്ടർ.
มาครับ แรงงานไทย แล้วก็บวกแรงงานอินเดียครับ เบิ่งครับ บักอือยาว นะครับ เบิ่งบรรยากาศเช้าๆครับ สวนบักอือ เก็บสี่ร่องน่าสิได้ หก ห้าสิบหกสิบบล็อกอยู่นี่มื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้า
มันละหินมันละ
อาทิตย์หน้าก็มาเก็บอีกรอบนึงก็เบิดแล้วรอบนอกนี่
โตแล้วไปมาหมด